เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถ สวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ก็รุ่นนี้ก็อึดถึกทนอีกแน่นอนนะครับ Toyota soluna นะครับ soluna ครับ ระบบไม่ซับซ้อนนะครับ ขี่ง่ายไม่จุกจิกครับ ไม่มีปัญหาเติมน้ำมันขี่กันอย่างเดียวได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถผู้หญิงใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องดูแลอะไรครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวได้เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะก็พอครับ รถบ้านนะครับ เลขไมล์แค่แสนกว่าๆเท่านั้นเอง ไมล์น้อยมากนะครับ ตัวรถปี 2001 นะครับ ปี 2001 แล้ว เกียร์ออโต้ ตัวท็อปด้วย บอดี้เดิมๆ ไม่มีผุ ไม่เคยทำสีครับ เดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ ถ้าชอบก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เดิมยันแม็กเลยนะครับ เป็นแม็กของตัวท็อป คันนี้ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันเลยครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆครับ ปี 2001 เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1.5 นะครับ เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลย เดินเรียบเครื่องดีมากนะครับ เจ้าของรับประกันเลยครับ เดินทางไกลได้สบายๆ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power ครับ กระจกไฟฟ้า ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดครับ เกียร์ออโต้ เบาะผ้า เบาะไม่ขาดนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะครับ รถใช้น้ำมัน LPG ด้วยนะครับ ประหยัดประหยัดกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเดินทางนะครับ แม็กขอบ 15 เดิมโรงงานครับ มีให้ 5 วงเลยนะครับ รวมยางอะไหล่ด้วยครับ ลายเดียวกันเลยครับ ใครได้ไปใช้งานก็คุ้มๆครับ ราคา 42,000 บาทนะครับ รถปี 2001 สนใจไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ได้เลือกกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ บอดี้เดิมๆ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนักครับ ยางอะไหล่ แม็กลายเดียวกันเลยครับ ยางอะไหล่จากโรงงานด้วย ไมล์น้อยมากครับ แค่ 160,000 เท่านั้นครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ